ยังบ่เศร้าเนาะ
บ่ บ่มีหน้าที่โดนอยู่ได้เลยบ่
ซ้ำคนสิได้ปลาบ่มื้อนี้
เออ
เออ
ทำมันมืดไปนี่น่าที่ตกโดนอยู่พอ
แม่น โอ้ เออเด้อ ตะไลว่าซั่นพูและหาคนและหนาวอยู่เนาะ อืม สบายดีสบายดีกันอีกแล้วพี่น้องเลยเนาะตอนนี้หลังจากเพิ่นเอารถเอาหยังเข้าเป็นที่เรียบร้อยเพิ่นกำลังเตรียมสีทางบัดนี้ หรือว่าเจาะอะไรเนาะพี่น้องเลยเจาะน้ำมื้อนี้ก็เครื่องฟ้าเครื่องฝนคือเก่าโอ้ถ้าบ่รอดดอกพี่น้องเลยบ่ฮู้ว่าสิเจาะแล้วหรือบ่เนาะน้ำมื้อนี้ก็ได้พุ่นแหละเดี๋ยวไปตามเบิ่งน้ำกันว่าเพิ่นสิเฮ็ดได้บ่จังใดเพิ่นถือเพิ่นยามอยู่หม่องนั่นมีน้ำว่าซั่นเพิ่นก็เลยแบบ ไปเอาหม่องเลยได้ได้ที่ว่าซั่นก็ได้พากันมั่งหัวมาหยังแล้วเรียบร้อยเกียมรถเพิ่นก็เอาเข้าไปแล้วมื้อนี้เฮาก็สิพาพี่พาน้องเข้าไปเบิ่งเนาะ หลังจากหันเฮาก็สิออกไปหาทางน้องไอเดียนี่หลังจากน้องเพิ่นเลิกโรงเรียนก่อนพี่น้องเลยสิไปเยี่ยมเมื่อวานนี่ บ่ได้มาหาน้องก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะมาอยู่แต่ว่า บ่พอน้องเพิ่นก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปพี่น้องเลยหลังจากหันก็สิไปทางเฮือนน้องเข็มเนาะอันนี้ก็สิไปเบิ่งตอนนี้เพิ่นกำลังพากันขุดขุมขุดหยางเกียมอยู่พี่น้องเลยปะไปเบิ่งไปชมน้ำกันเลยพี่น้อง พี่เด้อเนาะบอนเพิ่นได้เพิ่นกะเกียมโอ้เพิ่นเอาท่อเอาหยังลงแล้วพี่น้องเลย เอาก็สิมาเบิ่ง พี่เพิ่นเตรียมไว้ ยังหักไหมบ่ ฝน เฮ็ดแล้วก่อนใครอยู่เนาะ
ถึมมาแล้วคือ
ผู้ เมิดมาแล้วผู้นั้นมันตกเลยทางเซโนผู้ ผู้ทางเซโนมาแล้วเด้อ
ขึ้นหงอได้บาดเอารถออกมานะ
อืมเดี๋ยวขอยังว่าอยู่กะฝนตกบ่ว่าถาม
ลมเทียนั่นเลย
แม่น เจ้าสิได้ป้ารถไว้พี่แล้วบัดนี้ นี่ทางบ่ก้าวเกียมน้ำนะ อ่ะเอาเข้ามาบ่ก้าว
แล้ว เก่าแล้ว
พี่เบิดละ
<laughs> มาตั้งเฮียงกันเลยจักพุ้ยแล้วนี่
อีกเนาะ
ข่อยซื้อซีนหมูมาเอาบ่ก้าวไว้เฮ็ดเพิ่นกินข้าวเที่ยงเด้อ
เนาะขอบใจนะชาวบุญ
เลย <laughs> ซีนหมูมา ไว้เฮ็ดลาบกินตอนเที่ยงนี่แหละ
ได้ได้
มากันจักคน สามบ่
สภาพไปเลย
บ่อ้าวสัมภาษณ์เจ้าบ่ได้บ่
เออบาทตัวนั้นแหละ
ถามไผก็ตอบแล้วแล้วโอ้มาสามคน
อายนะ
เออ อายกล้องบ่
ไอ้กล้อง
สิอายหยังกล้องคันเข้าไปได้เข้าคนในมันผู้ข่อย
แม่นบ่
เออ โอ้ย
คนมันเคยเข้ากล้องอาย
เข้าเลยผู้คนเข้าได้เขานั่งอยู่ในโกนผู้ อย่าเฝ้าโต๊ะใครอยู่เนาะ
แม่นแหละ
เห็นแล้วก่อนใครอยู่
ตกคนตกห่ำอยู่
แล้วบ่เด้วันนี้เนาะ
เดี๋ยวอยู่
แล้วบ่ขี้ดินมันอ่อนอยู่เนาะ
แม่นแหละ ให้มันแก่แล้วขนาด แก่ตาเอ็ด ผมคิดได้วะบอกคนหนึ่ง ไปเหรอ เนี่ยเป็นคน
<coughs>
ไปแล้ว
เหม็นขี้ไก่เลย
ฮะ
เหม็นขี้ไก่เลย
บ่แม่นสิไปไสนี่น่ะขี้ไก่เต็มกระลุ่มเจ้าหั่นน่ะ เออนี่เด้นี่เห็นบ่รถนอนขี้ไก่นี่อันน่ะไก่นอนรถ
ห้องน้ำใกล้เลยเนาะ ห้องน้ำใกล้อยู่ในรถอยู่รถ
สงสัยสวมไก่ มะม่วงมันก็ได้กินหมากอยู่บ่บ่เก้า
ได้กินนะสมุน
เออ
ดกนะ
มะม่วงสอบ่
แม่นแม่น
อืม ปีนี้เป็นอยู่บ่ปีนี้
เป็นปีนี้ก็ได้
อืม
เป็นหักบ่หลายปีนี้สมุน
อืม โอ้
เพราะว่ามันฝนบ่ตกใส่แต่หัวปีนะมันเป็นแมงไม้มาจับแล้วก็
มัน มันเป็นแมง
แม่นแม่นแม่น
งามันจนฮักมันดกแห้งงานในนี่ตะกี้นี่งาบางใหญ่
อืม อืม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  โอ้เทิงฟ้าสิโยดทับหัวเลยเด้อบาดนี้
เออก็ว่าอยู่สมุนนะ
โต โยดลงมานี่ก็โตไผโตมันแหล้ว
เออ
<laughs>
บ่คือนั่นเนาะ
รถเจ้าได้สิลุบลง
คือคือผมพักแค่เนาะ
พากันสุกแล้วบัดนี้เนาะ
<laughs>
โอ้โอ้เปิดมือ
น้ำแข็งได้ไหม
ตกคักตกแน่เนาะ
เลย
ว่าสิท่าอันเดือนสิบสองบ่จังกี่ทางว่าจันบอกก๊อกบอกเก้าบ่มีน้ำว่าซั่น <laughs> เอาเงินไว้โดนหลายก็เงินสิเบิดแล้วว่าสิไว้มันโป่งดอกบ่โป่งจักเทื่อบ่เก้าเอ้ย
บ่คือดอกม่วงเนาะ
แม่นบ่คือกกม่วง ว่าสิโอ้ยเอาเงินไว้ก่อนห้าพันเทื่อมันขึ้นฮอดสิบยังคือเก่า
ยังคือเก่าอยู่
<laughs> มันบ่มีเวลามาเนาะเวียกหลาย
เลย
มันก็ได้
เลือกหลายทงหลายทาง
แม่น
แล่นพุ่นแล่นที่
ว่าสิมามื้อนั้นมื้อนี้อยู่บ่
มาสิมามาได้ปัดพร้อมแล้วทำบุญพร้อมปัดคอยทำบุญพร้อมบาดนี้ <laughs> หาแต่อุปสรรคเป็นเจ็บเป็นเอ็นอุ่น
<laughs> แม่น คนเฮาเฮ้ยเนาะ
เลย
เพิ่นก็ ใครอยู่ดินอ่อนเนาะ
โดย
ถ้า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 ยำแรกให้อ่อนกว่านี้ได้นี่นะ
ดินแข็ง
นี่นะ
หืม
อ่อนแม่แล้วอ่อนอ่อนแบบเจ็บมือเนี่ยได้
<laughs>
ตลกเนาะว่าเก่าแล้ว
อ่อนแบบจับมือติ
เลย
มินขี้ไก่เหรอมินได้แนวไก่ง่อยขี่ใช่
ขอบไก่
เปิดเด้อหากันจ้องมาเด้อสาวเลื่อน ผู้มาแล้วผู้ ผู้ เปิดเด้อ มาแล้วมาแล้วบ่แล้วดอกเจ้าหาทางพบรถ หาทางพบรถได้เจ้าสิแข่งฝนเลยบ่ บ่ย่านบ่
ญาติ
บ่ย่านบ่ คันมีอันคันจ้องใหญ่ใครอยู่เนาะ
แม่น มีผ้าต่างผ้าหยังมาเอามามุงแล้วก็แล้ว
หาต่างเนาะ
อืมจะบ่มีว่าผ่าตักไม้เพิ่นสาวลื่น อ้าว พอได้เพิ่นกั้งโหมันมาแล้วก็หยุดซะก่อน มันมันบ่ตกบดมือดอก
มาแล้ว
อ่าเตอ ไปออกงานเรื่อยอยู่บ่นี่
ช่วงนี้บ่ได้ออก
อ๋อ มันยามฝนเนาะ
เริ่มผูกไซเนาะ
ตกเซโนผู้แห้งอะลีผู้ดำปื้อๆผู้ อ่าตอนนี้ฝนกำลังลงเม็ดพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นสิทางน้ำว่าฝนตกว่าซั่น ก็ถามเพิ่นอยู่ว่าคันว่าสะดวกก็เฮ็ดบ่สะดวกก็บ่เป็นหยังเด้อว่าซั่นเพิ่นว่าได้ได้ว่าซั่นก็ตามใจเนาะเพิ่นมาเฮาก็บ่ว่าหยังเพราะว่าเฮาก็ถามเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเขามานั่งพักอยู่ก่อนเด้อฝนตก เออฝนตกแล้วพี่น้องนี่ ฮะ โอ้เด้อบ่ไหวบ่ไหวพี่น้องเอ้ยตกได้ตกดีตกเบิดมื้อเบิดคืนฝนก็ได้ ว้าเด้อฝนฟ้าอากาศพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเก็บไม้เก็บไม้กันสั่นก่อนบาดนี้พี่น้อง ตอนนี้ก็ฝนตกแห้งแห้งอ้าบ่ทันแล้วทันทั่วซ้ำพี่น้องกู ตกลงมาอีกแล้ว
มันก็ตั้งเครื่อง
บ่แม่นรถสิล่มซะว่าบัดนี้
ล่มเนาะ
เอาพักพักจักหน่อยจังเฮ็ดมัน ป๊าดพี่น้องเอ้ยบัดนี้ฝนก็ตกว่าเฮ็ดจังไดบาดนี้ ป๊าด ดูนะ น้ำท่วมเบิดเทียบบ่บอกอันนี้ ป๊าด ทางก๊อกบ่ทันได้แล้วพี่น้อง อู้ยบ่แน่บ่แน่ พุ่นน่ะ เออมันสิเข้าตารางเฮือนแล้วล่ะได้นี่ แล้วทีมงานเพิ่นก็ได้ อ๋อเฮ็ดได้อยู่บ่เด้นี่ อื แข่งคนเฮ็ดเลย อ้าเด้อ ตกผักตกนี่พี่น้องเอ้ยพูดทั้งบ่เก้าก็ได้ โอ้ กระบาบกระเบาะพี่น้องเอ้ยกระสบุญกระทามเพิ่นอยู่ได้ว่าคันเจ้าบ่สะดวกก็บ่ต้องเฮ็ดเด้อมันแดดก่อนพุ่นว่าโอ๊ยได้ได้ว่าซั่น เฮาก็เลยตามใจเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะเบิ่งพาพี่พาน้องย่างเบิ่งก่อน เออเด้อ ดิ โอ้ มันตกก็บ่ย้านบาดนี้โอ้ อืม แบบบ่ต้องเอาน้ำเลยพุ่นน่ะ โอ้พี่น้อง แต่ว่าเสียงสิบ่ได้ยินเด้อสบุญบ่ได้ใส่ไมค์พี่น้องยันถึกไอโฟนเนาะ โอ้จ้ะ เดี๋ยวพี่น้องเอ้ยการหาเงินหาค้ำบ้านเฮา ฝนตกก็แข้งน้ำแกงก็ลอย คันบ่เฮ็ดก็บ่ได้บ่บ่หาก็บ่มีพี่น้องเนาะ คนเฮา ต้องดิ้นรนหาเลี้ยงครอบเลี้ยงครัว อืม ผู้นั้นเพิ่นก็นั่งปั่นอยู่พี่น้องเอ้ย ผมสิพาพี่พาน้องเลาะไปเบิ่งก่อน เออ หนาววะ <laughs> โอ้ยเนาะ ฝนตกก็บ่พัก ดิ
ตอนที่ยุดมาย่านมันโมแล้ว
อ๋อ
ตกฝนก็เลยเฮ็ดเลย เรียกเลย
คน คนผ้าก็บ่เป็นใจให้เนาะ
โอ้ย
อืมก็ก็บ่เฮ็ดก็บ่ย่ำบ่แล้วเรา เออตะ อันตรายอันตราย การหาเงินหาคำ นี่แหละพี่น้องเอ้ย ตกเป็นชั่วโมงเนี่ยยังบ่เศร้าเนาะ
โอ้ โอ้ยน่าดูโดนอยู่ได้เลยบ่ฝน
ซ้ำคนสิได้ปลาบ่มื้อนี้
เออ
เออ
เอามันมืดไปนี่น่าที่ตกโดนอยู่พอ
แม่น โอ้ เออ สิพามาเลาะเบิ่งทางนี้กัน
ภาพเอาแรงหนาวหนาว
บ่หนาวบ่
หนาวหนาว
หนาวเลยพิงไฟแล้วตารางพุ่น โอ้ย นี่เอาโอ้ สุดแล้วทอนหนึ่งพี่น้องเอ้ย อืม สไลด์สันผู้ ที่แรกพุทธสีอัน มั่งเฮือนครัวผู้ใดบอกเก้าผู้ มื้อนี้ก็เลยมั่งหัวทั้งนั้นออกมาพี่น้องเลยเนาะ สิไปหาเอ็มหลอกเอ็มร้อยมาให้เพิ่นกินก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ เพิ่นน่ะหักไปเลย อืม อืม
ว่าไปว่า
แข่งฝนเฮ็ดเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้
เอาแค่เราเอา เรื่องของไป
หักแน่หนึ่งแล้วฝนตกบ่มีน้ำและหักคนและหนาวพี่น้อง
ไปไปไป ไป
อืม เดี๋ยวสิไปหาเอ็มร้อยมาให้เพิ่นกินก่อน อืม อ่ะไปหาเอ็มร้อยมาให้กินเนี่ย
นี่ง่ายแล้วที่ด่าเลย
ว่าดาวเนาะข่อยกั้งกันจ้องอยู่ เดี๋ยวจะเอาหาเอ็มร้อยมาให้กินก่อนเด้อ หาเอ็มร้อยให้เพิ่นกินก่อนพี่น้องเลย ว้าเบิ่งแน่พี่น้อง อุ้ย น้ำท่วมเบิดเลยเด้อผู้หนทาง เออเตอ เบิ่งเบิ่งเบิ่งพาพี่พาน้องเลาะเบิ่งก่อน โอ้โห น้ำท่วมน้ำท่วมโอ้ โอ้ ฝนฟ้าอากาศพี่น้องเอ้ย โอ้ผู้ว่าเก้า โอ้ โดยเราว่าเก้าเฮ็ดกินอยู่เทิง โอ้ โตโอ้พี่น้อง ฝนตกคักตกแน่บาดนี้ ว้า อันตรายอีหลีรอโอ้ มาหาเอาเอ็มร้อยไปให้เพิ่นร่อนบาดนี้ ยังพากันกินยังอันนี้ฮะ
นี่
โอ้กินมีแซ่บบ่
แซ่บ
ฮะแซ่บบ่
แซ่บเออไม่ลูก
แซ่บ เอาบ่ขนมนี่
บ่ขนมบ่
ฮะอาป้าเอาให้นะ
ขอบใจด้วยลูก
ถูแล้วลูกเออกินเด้อ กันกินกินลูกกินน้ำกันกินน้ำกันเด้อ
เอาเด้เอาเด้ ญาติกันลูก
เอ็มร้อยไปให้อันนั่นเพิ่นก่อน เออพี่น้องเอ้ยฝนตกฝนเล่น ฟ้าตกพี่น้องเอ้ยตกคักตกแน่เนาะ มันหนาวเพิ่นก็สิกินอยู่บ่เอ็มร้อยนี่พี่น้องเอ้ย เนาะจังใดก็สิเอาไปให้เพิ่นสะก่อนพ่อให้แบบมีแฮงเนาะ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพี่น้อง นะ ให้เพิ่นสิกินซะก่อน เฮาก็สิให้เพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานตามนั่นเพิ่น ไปทางใดล่ะ ฮะเอ็มร้อยบ่หนาวตื้มบ่กินเอ็มร้อยนี่ <laughs> เอาวะเอา แค่หนาวตื้มโดยโดยอ่ะ ฝนก็ฝนตกนะ
ยาว
อ่าหนาวปานนี้ก็สิสิบ่จังตื้มซะบ่ <laughs> เออ กินเอ็มร้อยพี่น้องเลยนะ หาก็ได้สองท่อน น้ำเพิ่น อืมพี่น้องเอ้ยเสียงฟ้าห้องฟ้าเหลื่อมฟ้าดังฟ้า ตก ตกคักตกแน่บทสิพาเลาะเบิ่งก่อน แท็กซี่ฮะจ้ะโอ้ยสะบุญเอ้ยฝนตกกะ ถ่ายบ่ว่าซั่นอยากถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะแต่ว่าสะบุญกั้งกันจ้องอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย แต่ว่าผู้เพิ่นเฮ็ดนี่บ่ได้กั้งหยังพุ่นน่ะ เออผู้ ส่วนพี่น้องเอ้ย ห้วยได้แหละฝนก็ได้ เอออันตราย เอ้ พี่น้องเอ้ยฝนฟ้าอากาศเฮา มันบ่แน่นอนเนาะเพราะว่าฤดูฝนพี่น้อง บ่ตกก็บ่ได้ ชาวนาก็บ่ได้กินข้าวถ้าฝนบ่ตก ตอนนี้เพิ่นกำลังเบาะกำลังเจาะกำลังบุญพี่น้องเอ้ยอะจังใดก็เฮาก็ ฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามเด้อว่าสิแล้วอยู่บ่มื้อนี้เนาะ แล้วบ่แล้วก็มาเบิ่งกันพี่น้องเอ้ย ว่าสิจังใดโอ้โห น้ำท่วมเดินแล้วหมดแหละพี่หนทางก็ได้ อ่ะพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็ สบุญกศิลาพี่ลาน้องไปซะก่อนพุ่นแหละถามมาเบิ่ง บัดเพิ่นแล้วพุ่นแหละเฮาก็ได้เนาะสิไปทางอันเพื่อนน้องเข็มซะก่อนบัดนี้ว่าทางอันเพิ่นเฮ็ดฮอดขั้นใดแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ สิพาเข้าไปเบิ่งใกล้ๆซะก่อน อืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย
แข่งฝนตกกะแข่งน้ำแกงกะลอยพี่น้องเลยการหาขึ้นหาค่ำมันลำบาก คนลาวเฮา ถ้าบ่หาก็บ่ได้กินเนาะ
เอ
เออ กำลังเจาะพี่น้อง โอเคพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้สบุญสิจบไว้สำนี้สะก่อนพ้อกันในคลิปต่อไปอีกเด้อสำหรับคลิปนี้ก็สิลาพี่ลาน้องไปแล้วเนาะพ้อกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุญขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี ทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปสบุญตั้งแต่ต้นจนจบและบ่ข้ามโฆษณาสำหรับคลิปนี้ก็สิลาพี่ลาน้องไปสะก่อนเนาะขอบคุญขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีเด้อที่ไว้วางใจให้มาเจาะน้ำให้เบาเก้าครับขอบคุณขอบคุณเพิ่นในหลายเพิ่นสุขภาพร่างกายแข็งแรงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มี มาพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ไปแล้วพ้อกันในคลิปต่อไปเด้อสบายดี